เรามาดูจุดเด่นภายนอกของ Rolls-Royce Black Badge Ghost คันนี้นะครับ Spirit of Ecstasy มาในรูปแบบ Black Chrome กระจังหน้ารูปทรงวิหาร Pantheon เทคโนโลยีไฟหน้าแบบ Laser Light ที่ไฟสูงสามารถส่องสว่างได้ไกลถึง 600 เมตร Overhang ด้านหน้าที่สั้น เส้น coach line ด้านข้างตัวรถที่บรรจงเขียนด้วยมือโดยมิสเตอร์มาร์ค คอร์ต ล้อแบบเฉพาะสำหรับ Black Badge Ghost ที่เป็นวัสดุผสมระหว่างคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียม สัญลักษณ์ RR Monogram บริเวณดุมล้อจะตั้งตรงอย่างสง่างามตลอดเวลาแม้ขณะที่รถวิ่ง แบชด้านข้างตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวที่อยู่กึ่งกลางระหว่างตัวถังด้านข้าง การเปิดประตูแบบ Coach Door แบบเดียวกับการเปิดประตูของรถม้าในสมัยก่อน ประตูแบบ Effortless Door ที่สามารถปิดประตูจากภายนอกรถได้อย่างง่ายดาย ซึ่งระบบนี้มีทั้งประตูหน้าและประตูหลัง การขึ้นรูปตัวถังแบบชิ้นเดียวตั้งแต่ชิ้นหลังคาจนถึงเสา A B และ C ส่วนสีภายนอกของ Black Badge Ghost คันนี้มีชื่อว่าสีขาว Arctic White ซึ่งเป็นสีขาวที่สว่างที่สุดของ Rolls-Royce และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะมาอัดคลิปให้ดูกันใหม่เกี่ยวกับ Rolls-Royce ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ และหากชอบคลิปนี้ ตกใจไม่อยู่